สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวเนาะพี่น้องสำบายดียามแลงๆเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มาเก็บผัก มาเก็บอัน แหนงผักกะหล่ำเนาะพี่น้องเก็บอาหารแลงได้นี่ ส่วนหัวผักกะหล่ำเพิ่นก็ตัดขายไปแล้ว เพิ่นก็ตัดขายแล้วเนาะพี่น้องมันก็เลย มีการแตกหน่อแตกแหนงออกมาจังซี่ เอาไปกินก็ได้เนาะ ขออภัยนำเล็บเนาะพี่น้องเพราะว่ามือจกขี้ดินมาเนาะไปเอาเบี้ยยามันมาเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่
มากับเอื้อยเนาะส่วนไผกับบ่ฮู้อันนี้ส่วนน้องชายเพิ่นเนาะ
สวนน้องสาย
เปิดคลิปให้แน่
สบายดีมาเด้อมาเก็บแมงผักกินน้ำกันเด้อตอนแรก
อาหารดีวะ
อาหารดี
นี่พี่น้องเอื้อยเก็บ
โอ้ยอาหารปลอดสารพิษดินี่
ปลอดสารพิษ ปลอดแท้บ่
ปลอดสารพิษปลอดแท้
ป้าพี่น้องงามเนาะ
เฮ็ดเองเก็บกินเอง
นั่นแหละ เอาไปเห็ดยังอันนี้เมนู
มีหลายชนิด
อย่างเช่น
อย่างเช่นมีต้มมีลวกมีขั่วมีผัดเฮ็ดได้เบิดแล้วแต่ผู้มักกิน
น้อยละเอียดพี่น้องเอ้ย
ละเอียด
ละเอียดค่ะเนาะมือนี้ <laughs> เศร้าอายกล้องแล้วบ่ เศร้าเลยยัง
ก็ยังอายๆอยู่ได้หน่อยหนึ่ง
อายอยู่ กล้องบักใหญ่กล้องน้อยๆเจ้าคนใหญ่ๆเจ้าเข้าบ่ได้หรอกกล้องค่อยน้อย เลือกเอาแบบใดนี่ฮะ แบบนี้ได้บ่
มันใหญ่โพด
เลือก อันนี้ใหญ่โพดบ่ได้เนาะพี่น้อง
มี ผักมันมีหลายมันมีหลายให้เราเลือกต้องเก็บเอาแบบอวบๆใหญ่ๆ
อวบๆอุ้มๆอันนี้ได้บ่
แล้วแต่มักแล้ว
แล้วแต่มัก
ของผักมันขึ้นไปกับผู้มักเด้
ส่วนแบบหัวของผักกะหล่ำเนาะเพิ่นก็ได้ตัดขายแล้วเนาะ ตัวนี้
อันนี้ค่ะ
อันนี้มันเป็นยังนี่ค่ะ
มันแตกตัดบ่ทัน
มันแตกเลย ตัดบ่ทัน
ตัดบ่ทันแบบว่าจุงมันเกินแล้วมันสิแตก
โอ้จุ่งเกินเลยเป็นจังซี่เนาะผลเสียหายเนาะพี่น้องนี่
ใหญ่ ที่แรงมันงามนี่เขาจะตัดเปลือกหน่อยเลย
ฮะ
ตัดเปลือกหน่อยตัดเอาแต่หัวโขลโขลจะบ่ตัดเอาใบมันเด้
ถ้าตัดใบเลยแหนงขี้ลายแม่นบ่
แหนงมันจอย
แหนงมันจ่อยบ่ได้รับสารอาหารบ่
มันบ่งามปานใด
แบบนี้ให้ได้บ่
ได้เบิดกินได้เบิด
มาสิเก็บเมื่อนี่ พี่น้องเอ้ยคักอีหลีเนาะ ของกินธรรมชาติ
ไผมาอยู่เมืองปากซองสิเอาแหนงผักได้เลี้ยง
ฮะ เอาหัวพัวพักเด้คือบ่เอาเลี้ยงแน่
เลี้ยงกันเบิดนั่นแหละ
จังพ่อเนาะจังตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น มาเด้อพี่น้องมาเก็บผัก แหนงผักยามแลงๆนำกันเด้อเนาะ คักอีดีพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ใส่กินได้บ่แบบนี้
กินได้เจ้าของก็บอกให้เอาอยู่คันอยาก
กินได้ เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นอะไร
เออ
มันคืออันน่ะมันคือโวบๆวะ
อีปูมาไทยนี่
ในไสคืออันตัวใด
นี่มันจะเป็นหยองงามๆ เห็นบ่
อันนี้บ่ อวบบ่นี่
นี่เห็นบ่ทั่วทีบนี่
ป้า บ่อึดพี่น้อง ผู้ใดมักกินผักเนาะ มาเก็บเอาเลยเด้อ
ถ้าผู้ใดมักกินผักมาอยู่ปากซองพี้เด้อ
หั่นน่า สิได้อ้วนแล้วบัดนี้ <laughs> เก็บเอาเนาะ นี่
อันนี้ค่ะ สาเหตุที่ว่าแหนงมันจะเป็นสีนี่นี่ มันอวบ
มันอวบ
มันงามเพราะว่าเขาหดน้ำเด้ หดน้ำ หลังจากหดน้ำแบบนี้ เขาสิเอาต่อสายโตโยที่มา เขาหด ตอนเขาบ่ได้ตัดเบิดแล้วเขาสิหดน้ำ มันได้กินน้ำอย่างเต็มอิ่ม มันบ่ได้ขาดน้ำเด้
มันได้สารอาหารเต็มที่เนาะ
เต็มที่ มันบ่อึดบ่หิวกันซะ
ปลูกเองกินเองเนาะ ซุมเจ้านี่เนาะ
คันผู้ใดอยากมาพี้เด้อ
บ้านนี้แหละสิได้ย้ายบ้านเนาะ ดินทางนี้ก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย ป้าทิโท เอื้อยเก็บพู้นเนาะ มา สะปูก็สิเก็บ โอ้ย ได้หลายเลย
บ่มีของใส่ เอาใส่กุ๊บ
บ่มีบ่อนใส่
ใส่กุ๊บได้แห่งแซ่บ
มือนี่บ่ให้เว้าเนาะ เพราะว่าดินทางนี้ติดคักติดแน่พี่น้องเอ้ย
เก็บแบบสะออนน้อยๆ จนบ่อยากพอ ได้น้ำหนักดีด้วยนะ
แหนงมันนี่ เขาบ่ไปขายต่อบ่
ก็มีกันผู้ซื้อโลหนึ่ง 2,000 แต่ต้องติดต่อแม่ค้ากันนะ
ผู้ใดอยากได้แหนงผักติดต่อมาเด้อ สิเก็บไปขายให้ ว่าซั่น ว่าโย โอ้โห ล้มเลย หนักแหนงผักกันกินหลาย เก็บหลาย เขาบ่ให้บ่ บ่ให้
มีพันบ่หาย มีคำพันบ่ขาย
คืออยากได้ก็คือบ่ขอเอาเลยเนาะ
ขอย้อนว่าให้กำลังใจเขา ของมีเจ้าของ
คันเก็บเอาโลดก็บ่ได้เนาะ บ่มีมารยาทว่าซั่น
แม่น
ไปผัด ผู้ใดมักเนาะพี่น้อง เม้นมาเด้อ
ลวก บางคนก็นึ่ง บางคนเขาก็ลวกแล้วเอาไปต้มกับแจ่ว คนก็ผัด ผัด
อั๊วอึมคักเลยนะพี่น้อง ผัดใส่หมูเนาะ ใส่เนื้ออิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง
บ่ใส่หม้อบ่
ใส่ให้แล้ว บ่ใส่หม้อเนาะ เก็บก็ได้หลายเติบอยู่นี่ อากาศสีแลงๆเนาะพี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินเนาะ ตะเว็นสอดอันก้อนเมฆลงมาเนาะ โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางนี้ค่ะ ยึดอาชีพเป็นชาวสวนเนาะ เกษตรเนาะพี่น้อง เฮ็ดเกษตรล้วนๆเนาะ นี่แหละดินแดนแห่งการปลูกผักเนาะ ดินแดนแห่งเกษตรพี่น้องเอ้ย ภาคใต้ของลาวเนาะ เมืองปากซอง โอ้ย แหนงกะหล่ำก็มีแต่แหนงงามๆเนาะ เห็นแล้วก็เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย หัวมันนานห่อเนาะตัวนี้เนาะ มันก็ยังสิห่อบ่อันนี้ ห่อ
ถ้าเพิ่นบ่ไปปะห่อก็บ่งาม บัดนี้เขาลืมนี่ เห็นบ่
ใส่
ตัดแต่โดนแล้วเขาลืม
โอ้ แสดงว่าตัดแบบนี้เนาะ ตัดแบบนี้เลย บ่ได้ตัดเอาเทิงใบเนาะ สามารถเอาไปปลูกได้เลยนี่
เกิดดอก
นี่เด้นี่
เป็นฮากซื่อ
เป็นฮากซื่อๆ บ่สามารถเกิด บ่สามารถเกิดได้ มีแต่ยอดอัวๆเนาะพี่
มัน
หลายเลย ว้า แนมไปทางไหน หน่วยภูเนาะ ใกล้เติบเนาะพี่น้องเอ้ย งามคักเนาะพี่น้องเอ้ย ผัก ดินมันงาม มันก็เลยเฮ็ดให้พืชพันธุ์นานาชนิดป่ง แล้วก็ออกดอกออกผลเนาะ งามดีเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ๆ ผักกะหล่ำก็สะออนเด้พี่น้อง เบิ่ง เด็ดก็เห็นตัวใดก็สะออนเนาะ บ้านสะปูบ่เคยมีดอกจั่งซี้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัดผักแล้วก็ปลูกผักต่อ นี่หัวกะหล่ำแบบนี้เนาะ งามเนาะ นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้ออกมาปลูกผัก แล้วก็บางคนก็นอนสวน บางคนก็นอนเฮือนเนาะ ยานพาหนะของเพิ่นส่วนหลายจะเป็นรถ เพิ่นสิเอิ้นรถกำนันอันนี้เนาะพี่น้อง เวลาอันไปทางยากๆเนาะ รถกำนันบุกไปได้เนาะ เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย ฮะ คือหนังจะก่ออยู่บัดนี้ ได้หัวผักแล้ว คลิปนี้เอื้อยเมาผู้เดียวเนาะ นี่พี่น้อง ว้าย หลาย นี่คือผักกะหล่ำเนาะ งามเนาะ
งาม
โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
ถ้าเป็นผักแบบนี้เขาว่าโลหนึ่ง 4,500
4,500 อันนี้ลุบหรือได้ ถ้าขายไปนี่
ขึ้น
ขึ้น
ได้
ได้
ถ้าลุบก็โลหนึ่ง 300 150 สามารถปาไว้เนาค่าสวนได้แล้วนะ
คัน 150 กีบเนาะ แม่นบ่
เขาบ่ตัด
150 กีบนี่ถือว่าบ่ตัดเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็จักเท่าไรบ่ฮู้เนาะ 150 กีบ ถ้ากะหล่ำฮอด 150 กีบ มันลงแฮง เพิ่นก็สิปะมันเน่าตามสวนเนาะ กำไรหรือว่าทุนก็ลุบไปเลยเนาะ
แต่ก็สมปุ๋ยได้ มันขึ้นโล 4,500 ถามว่าได้บ่
ก็บ่ได้เนาะ
ก็บ่ได้ เพราะปุ๋ยมันแพงสองทบ
สองทบพี่น้อง เฮ็ดการเกษตรก็ยากเนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นกับราคาผักแน่ ก็เสี่ยงเติบพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นทางนี้เพิ่นก็มีแต่ปลูกผักนี่แหละ นาก็เฮ็ดสวนน้อย
เขาก็ได้อยู่ เขาจะปลูกเนาะ
แม่น ได้แน่ก็ลุบนำแน่เนาะ ขนาดนาก็ยังปีได้ปีบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นอนสวนแถวนี้ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກເພິ່ນປູກໃໝ່ເນາະນີ້ ຍັງບໍ່ທັນຫົດ ເພາະວ່າຝົນຕົກດຸໆທາງນີ້ເນາະ ແລງວານນີ້ກໍຕົກ ທຸກໆແລງຈະຕົກ. ມື້ນີ້ຄືບໍ່ເຫັນຝົນຕົກ ສົງໄສຢຸດໄປແລ້ວຝົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ທຸກໆສວນ ເວລາເຮັດສວນເພິ່ນກະມີການເໜັງສາຍຢາງເນາະນີ້ ຕິດຫົວສະປຣິງເກີຫົດ ມັນກະປະຢັດແຮງງານໄປອີກເນາະ. ເຫັນແລ້ວກໍເປັນຕາສະອອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາຢາກມາຢູ່ໃຊ້ຊີວິດແບບວ່າເປັນການກະເສດພໍພຽງເນາະ ແຕ່ວ່າບ້ານສາວປູນະເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວກໍສະອອນເພິ່ນເນາະ. ຊິໄດ້ເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍເປັນຄົນຂັບລົດເມືອເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າລົດຕອກໆເນາະ.
ອັນບໍ່ໄດ້ວ່າເຂັ້ມ ເຂັ້ມຈະໄດ້ເຂັ້ມແຮງມາກ.
ຟ້າວເດີພີ່ນ້ອງ FC ຟ້າວມາເປັນລູກເຂີຍທາງພາກໃຕ້ເບິ່ງນີ້ຫາ ຂະໜາດຜູ້ຍິງຂັບລົດເອງເປັນເນາະ. ມາເອົາຜັກແລ້ວກໍເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ມາເອົາເບ້ຍສາລະພັດເນາະ ນີ້ ໄດ້ຂອງເຕັມຢູ່ເນາະ. ຜັກກໍງາມເນາະ ນີ້ເບ້ຍຢາເນາະພີ່ນ້ອງ ເບ້ຍຢາສູບເນາະ.